อ่ะ
คือคุยกับหมอน่ะทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยหมอก็ถามเราว่าทำไมเราถึงได้ไม่ยอม คีโมฉายแสงตั้งแต่เริ่มต้นเราก็เลยบอกเหตุผลเขาไปใช่ไหม เราบอกว่าเราก็เห็นตัวอย่างคนใกล้เคียงเราอะไรเราก็บอกเขาไปแต่เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนู่นนี่นั่นอย่างที่เราทำอยู่ ทีนี้เราหมอก็เลยบอกว่าแต่ตอนนี้คือระยะเวลามันผ่านไปมันไม่เหมือนกับเจ็ดปีที่แล้วตอนนี้ก้อนมันโตขึ้นแล้วป้าเองเนี่ยเราไม่ป้าหมอเองก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว แต่แต่ตอนเนี้ยถ้าป้าไม่ทำคีโมไม่ทำฉายแสงป้าจะรักษาแบบประคับประคองเนี่ย มันก็คือโอกาสที่ว่าเลือดมันจะไหลไม่หยุดอย่างอย่างที่เราครั้งล่าสุดเนี่ยนะ ที่มาเนี่ยแล้วมันก็จะมีโอกาสเสียชีวิตทีนี้มีทางเดียวที่ทำได้คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วคือ รังสี แล้วก็บอกอ๋อแล้วรังสีกับคีโมมันต่างกันตรงไหน เขาบอกรังสีกับคีโมคีโมคือให้ไปคือผลข้างเคียงมันจะมีเยอะอย่างที่ป้ารู้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ารังสีเนี่ยก็คือมันจะเข้าไป ทำให้ก้อนมะเร็งเนี่ยยุบตัวลงเราบอกอ้าวแล้วก้อนมะเร็งก้อนมะเร็งยุบตัวลงแล้ว มันไม่ทำลายเซลล์ดีๆด้วยหรือ
อืม
เขาบอกมันก็มันก็มีบ้างแต่ว่ามันอยู่ในส่วนเฉพาะตรงเต้านมที่เขา ตรงจุดแค่ตรงนั้นคือตรงเนี้ยมันไม่ใช่หวังผลเรื่องของการรักษา
อืม
มันเพียงแค่ประคับประคองทำให้ก้อนมันยุบตัวลงแล้วเลือดมันไม่ไหล
อืม
เออแต่ผลข้างเคียงล่ะคะมีอะไรบ้าง ผลข้างเคียงก็มีบ้างก็คืออาจจะเป็นแผลเหมือนกับเป็น เหมือนเหมือนแผลไหม้อะ
อืม
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าไปเจอที่วัดจอมทองนะที่วันนั้นที่ว่าเขาดำๆมานะแต่เขาหายแล้ว
อืม อืม อืม
จะเป็นแผลไหม้แต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็เลยถามว่าแล้วการให้รังสีเนี่ย คือ ให้ครั้งละ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วความถี่ห่างของการให้เนี่ย ห่างกันประมาณเท่าไหร่
โอ้เยี่ยมเออเออโอเค
อ่า ทีนี้หมอบอกตรงนี้คือหมอตอบไม่ได้
อืม
คือต้องไปคุยกับแผนกรังสีเขาโดยตรงเขาถึงจะบอกเราได้ นี่ป้าต้องตัดสินใจเอาเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วป้าก็มีโอกาสที่ว่าจะ เสียชีวิตเพราะว่าเลือดไหลไม่หยุดอย่างเมื่อวานปุ๊บปั๊บเรามาเนี่ยนะ
อืม เออ อืม
บอกป้าก็ลองไปคิดดูแล้วปกติป้ารักษาอยู่ใครก็ปกติก็อยู่กับอาจารย์หมอสลานแต่อาจารย์หมอสลานจะให้ป้าผ่าแล้วก็ให้คีโมรังสีแต่เหตุผลอย่างที่ป้าบอกกับหมอไปแล้วนี่แหละป้าก็เข้าใจว่าหมออยากจะรักษาให้คนไข้หายดี
เออ
เออแต่ทีนี้ว่าป้าเองป้าก็มีเหตุผลและอย่างป้าก็แก่แล้ว เออเขาบอกตรงนี้ไม่ทำได้อย่างเดียวคือรังสีถ้าไม่รังสีก็คือผ่าทีนี้ผ่ามันเรื่องเยอะแล้วทีนี้ถ้าผ่าไปปุ๊บ ก็คือไม่ได้แน่ใจว่ามันจะหายทั้งหมดเพราะว่ามันยังมีไอ้เล็กๆน้อยๆของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่อ่าอ่าโอเค
มันก็จะโตไปตามอะไรของมันนี่เราก็บอกว่าถ้าผ่าป้าไม่ผ่าหรอกป้าอายุขนาดนี้แล้ว
อ่าอ่า อืม
เออแต่เรื่องรังสีเนี่ยขอป้าไปคิดดูอีกทีแล้วกันขอปรึกษากับน้องดูก่อนว่าจะเอายังไงกันดี
อืม
อืมก็เลยบอกกับเขาไปงั้นแล้วป้าป้าคิดแล้วป้าก็บอกนะเดี๋ยวจะได้บอกกับอาจารย์หมอให้ อืม ฉันก็ไม่รู้จะทำ
พี่แป๊ดคิดยังไงเอาคิดยังไงก่อนอ่ะคนไข้คิดยังไงก่อน
อืม ก็คือ อย่างที่เขาพูดมันก็มีเหตุผล อย่างเมื่อวานอยู่ๆเรามาปุ๊บมันมันมันก็เป็นแบบอย่างนั้นแหละมันก็เลือดไหลไม่หยุดเนาะ
อืม อืม
เออ แล้วถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้คือในความคิดนะเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันต้องเกิดอีกแน่นอน
เกิดเกิดอีกอ่ะมันจะเกิดอีกอืม
เกิดอีกแต่ว่าไม่รู้มันจะ
ถี่ห่างแค่ไหน
เมื่อไหร่ แล้วก็มันจะหนักหนาแค่ไหนอันนี้เราไม่รู้ไง
เออ เออ
ยกเป็นเราจะคิดว่าเออ let it be ปล่อยแม่มันไปเถอะ
อืม
มันเกิดก็มันเกิดมันตายก็มันตายไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เพราะว่าถึงทำมาได้ ถึงทำมาได้ ก็อย่างที่เขาบอกก็คือมันไม่ใช่การรักษาเพียงแต่ว่าไม่ให้แค่เลือดมันไหลแค่นั้นเองแต่ถามว่าตรงนี้พอเลือดมันไม่ไหลปุ๊บ อีกตรงอื่นเราก็รู้ใช่ไหมว่ามันมาแล้วอ่า มันก็มีโอกาส ที่ว่ามันจะโตอีกเพราะว่าเขาจะ เพ่งไปจุดเดียวคือจุดที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้
อืม
เออฉันก็เลยแบบไม่รู้
ฉายแสงรังสีอันเดียวกันเปล่า
ก็
เปิดผ้าเปิดผ้าเปิดผ้าแม่จะ
ก็
ฉายแสงกับรังสีเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าฉายแสงกับรังสีอันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
แต่ประเด็นเมื่อกี้นี่เราพูดถึงฉายแสง
นี่ก็พูดถึงรังสี เขาไม่ได้พูดถึงฉายแสง
อ๋อพูดถึงรังสี
อืม
เอ่อเรามาวิเคราะห์ผลของรังสี
อืม
ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยว่า
อืม
รังสีที่ว่านั้นเนี่ยผลข้างเคียงเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรมากใช่ไหม
ใช่มันจะไม่มันจะไม่เหมือนคีโม
เออ ถ้าถ้าผลของรังสีมันเกิดขึ้นไม่มาก มันอาจแค่มันมันแผลไหม้อะไรต่างๆเหล่านี้
ไม่มันเหมือนเหมือนเขาบอกเหมือนกับเราแบบไปถูกแดดมาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่แต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะ
เออ เออ
ตรงจุดที่เขาโฟกัสไปแค่นั้น
เออแต่ผลที่มันได้คืออะไรช่วยเรื่องของการที่ไม่ทำให้เลือดไหล
ใช่เพราะว่ามันจะเข้าไปทำให้ให้
ได้อีก อืม
ก้อนเนื้อมันยุบตัวลงแล้วก็ไอ้เส้นเลือดที่ว่ามันแตกมันอาจจะแห้งไปอะไรแค่นั้น
ก็โอเคนะ ถ้าเป็นแค่นั้นนะ
ก็ถ้าเป็นแค่นั้นนะสิทีนี้เราเองเราก็ไม่รู้ไงทีนี้ทีนี้ในความคิดอะ มันก็ก้ำกึ่งก้ำกลาง
ใจใจพี่แป๊ดเนี่ยตอนนี้คือไปทางไหนอ่ะเอาเอาเบื้องต้นเอาคนไข้ก่อนต้องเอาคนไข้ก่อน
มันมันห้าสิบห้าสิบ
เอาห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ะถ้าห้าสิบห้าสิบอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะว่า
เออห้าสิบห้าสิบ
คือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยปล่อยไปมันจะเหมือนกับ
คือมันก็อย่างเนี้ยปล่อยไปเรื่อยๆก็คืออย่างเนี้ยอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็ไป
อ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่แต่แต่ตอนนี้การปล่อยไปของเราเนี่ยมันเกิดมันเกิดเหตุการณ์ใหม่เกิดเกิดขึ้นก็คือเลือดมันไหลไม่หยุด
อืม
ใช่
เออคือถ้ามันมันไม่ได้มีปัญหานี้เนี่ย เราก็จะปล่อยมันไป
ไม่มีปัญหานี้เราโอเคแล้วก็โอ้ let it be ปล่อยมันไปมันจะโตมันจะอะไรมันก็ไปมันไม่ต้องมาเลือดไหลแบบ
เออ เออเออโอเคโอเค อืมอืมแต่แต่ทีนี้ตอนนี้เหตุการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้นละ
ก็ใช่
มันถึงทางแยกอีกแยกหนึ่งละ
อืม
ตอนนี้เราจะตัดสินใจว่า คืออย่างนี้ถ้าด้วยเหตุผลที่ว่าสิ่งที่หมอพูดมามันเป็นอย่างนั้น
อืม
และเราก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างน้อยเราก็ถือว่านี่คือวิธีการประคับประคองตามนโยบายของเรา
ใช่เขาก็บอกอันนี้ไม่ใช่การรักษานะประคับประคองเฉย
เออคือตามตามรูปแบบของเราไงตามรูปแบบของเราอยู่แล้วเป็นไปตามที่เราต้องการ
ๆอืม
เออในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันนอกจากตำแหน่งที่เป็นอยู่ขณะนี้ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเลยไปถึงรักแร้ข้างซ้ายด้วยก็ได้คือก็บอกหมอเลยไหนๆก็ไหนๆ
อืม อืม
ถูกปะถ้าจะทำก็คือทำพร้อมกันไปเลย
อืม
เออ
ก็ฉายแสงฉายแสง โอเค
รังสีนี่มันเหมือนที่วันที่ถามมาเขาว่าเหมือนกับว่าเข้าอุโมงค์ มันเหมือนซีทีสแกน
อืม
มันเหมือนซีทีสแกนเข้าไปแล้วคืออาจจะต้องใช้เวลาอย่างนั้นครึ่งชั่วโมงหนึ่งหรือว่าชั่วโมงหนึ่งอะไรแล้วแต่ตรงนี้คือเราไม่รู้ไงเพราะถามหมอหมอเองหมอก็บอกไม่ได้
อ่าอ่าเออโอเค โอเค ทีนี้ทีนี้นอกเออ
หมอต้องปรึกษาแผนกรังสี
นอกนอกจากในเรื่องของแผลที่มันจะมีปัญหาไหมหรืออะไรอันนั้นเราไม่มายแต่เรากลัวเรื่องกินไม่ได้ซึ่งใครก็ตอบเราไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือเตรียมใจไว้บ้างเนาะว่าถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นขึ้น
อืม อืม
มันก็มันก็จำเป็นถูกไหมมันก็จำเป็นดีกว่าว่าเราจะอยู่แบบนี้แล้วก็เลือดไหลไม่หยุดอันนี้คือ
อืมเนี่ยก็กลัวไม่ไม่ใช่เรากลัวกลางค่ำกลางคืน
ก็ ก็ไม่ถ้าอย่างนั้นเออเราก็เตรียมในเรื่องของ พวกสารอาหารไว้เพื่อเพื่อบูสต์บูสต์ร่างกาย
ไอ้ตรงนั้นมันมันเรื่องทีหลังนะมันเรื่องทีหลังอันนั้น
ไม่ไม่ไอ้บูทไอ้บูทมันบูทอยู่แล้วแต่กลัวมันจะอาเจียนแล้วมันกินไม่ได้อันนั้นคือปัญหา
อืม
แต่ในเมื่อเราเลือกทางนี้ มันน่าที่จะเป็นทางที่ดีกว่า
คือเราเราต้องคิดเอาไว้ก่อนว่าคือมันอาจจะเป็นแบบนี้นะคือเราจะต้องเตรียมการตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อที่ว่าถ้ามันเกิด
เออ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  เออใช่ เออ
จริงๆปุ๊บเราจะรับมือได้ทันใช่ไหม
เออ
อ่าแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดมันก็โอเค
ก็ดีเออแต่ตอนนี้คือทางเลือกที่หมอบอกเนี่ยมันน่าจะเป็นทางที่อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าพิจารณา
ก็ก็ก็ปล่อยมันไป อืมเพราะว่าไอ้ที่ไอ้ที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ย ก็คือถ้าว่ามันไม่มีเรื่องของเลือดออกไม่หยุดอะเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออ เออ เออเออมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ใหม่
เออก็ช่างมันมันจะขึ้นตรงนู้นตรงนี้มันจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดน้อยเออก็เรื่องของมึงอยู่ก็อยู่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เราที่เราเคยพูดกันไว้อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ทีนี้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แล้วไง
ไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วมันมันมัน
มันเกิดขึ้น ที่ที่เรารับไม่ค่อยได้เท่าไหร่เรื่องเรื่องอะไรบ่อยๆเนี่ย
อืมแล้วเลือดไหลไม่หยุดดิสิไอ้ไหลไหล
มันมันก็ไม่ไหว
เรื่องอะไรบ่อยๆเนี่ยมัน
ไหลบ่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วนี่มัน
มัน
รับ
เลือดไหลไม่หยุด
ก็ไม่ไหว
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันทำร้าย
คือมัน มันจะไม่ผ่านไง
อืม
คือมันจะไม่ผ่านอันนั้นคือ
มันไม่ไหวไง
เออ
แล้วถ้าเกิดมันมันเกิดมันเป็นตอน
กลางคืน
อาจารย์ไม่อยู่ หรือเป็นตอนกลางคืนซึ่งเวลาขับรถแล้วตาก็ไม่ดี
ไม่อยู่ เออ
เออแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมามันมันก็ไปเลยเหมือนกันนะ
อืม
เออไม่ไม่ทันไม่ทัน
เพราะว่าคิดดู แค่จากห้องฉุกเฉินแค่จากห้องทำแผลมาฉุกเฉิน ฉันก็จะช็อกอยู่แล้ว
อืม
ใกล้ๆแค่นี้
อ่า
อืม
โอเค เห็นด้วยนะ อะไรนะ ฉายแสงรังสี
รังสี รังสีรังสี
รังสีไม่ได้ฉายแสงรังสี เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็เหมือนกับเราปล่อยมันไปตามยถากรรมแล้วก็
อืม
คือคืออย่างที่คุยกันนี่แหละคือถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก็โอเคปล่อยมันไปมันจะขึ้นตรงไหนอะไรก็ช่างมันอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้มันมีอย่างอื่นเข้ามาซึ่งมันก็เมื่อวานไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเราไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่า ถูก ไม่ใช่ไม่ไม่ ไม่ต้องไม่เข้าใจ คือแผลเนี่ยมันเย็บไว้มันก็ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเออถึงณเวลาหนึ่งคือเนื้อมันยุ่ยไงถึงณเวลาหนึ่งมันก็ต้องออกไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่เข้าใจ ต้องเข้าใจมันว่าอันนี้คือเป็นขั้นตอนปกติเป็นการพัฒนาการของมัน เป็นเรื่องธรรมดาที่มันต้องเกิดขึ้น เออถ้าบอกไม่เข้าใจนี่ก็ไม่ใช่แสดงว่าเราไม่ได้รับรู้อะไร นี่คือเรารับรู้ตลอดเราตามมันตลอดแล้วเราก็รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นและจะเกิดอะไรต่อไป อ่าทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ตัดสินใจเลือกอีกครั้งหนึ่ง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานี้ เนาะบนพื้นฐานของข้อมูลที่เราได้ณเวลานี้ ซึ่งมันก็คงไม่มีอะไร คือคือ worst case มันก็จะไม่เหมือนดีดีกว่าไอ้ที่เลือดออกขนาดนั้น
อืมอืม
เอออย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ดีกว่า
อย่างน้อยมันก็ดีกว่า
เออนะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรากินไม่ได้พี่แป๊ดก็ต้องเข้าใจว่า พี่แป๊ดต้องพยายาม เพื่อที่จะให้ร่างกายมันสามารถที่จะ สร้างเลือดได้ในขณะที่มันยังสร้างได้ เพราะถ้าต่อไปนานๆเข้าเนี่ย ถ้ามันเข้ากระดูกเนี่ย กระดูกจะไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดได้ ถึงณเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีดี แต่ณเวลานี้เนี่ยอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็น เออ อาหารเป็นเรื่องที่จำเป็น เพื่อที่จะให้มันคือมันมันยังสร้างเม็ดเลือดได้ก็ให้มันสร้างไปก่อน เนาะ
เพราะตอนเนี้ยมันมันมันเจ็บตลอดแล้วก็ไอ้เม็ดเล็กๆอ่ะมันเหมือน มันมันจะแตกมันให้มัน
เออ
มันเริ่มเป็นมันเริ่มเป็นเป็นจะเป็นแผลเปิด
เออเออเออมันเริ่มจะเป็น
จากเมื่อวานที่ว่าเวลาหมอเขามาทำแผลก็เปิดตอนนี้เราก็แบบเหลือกตาดูเราก็เห็นไอ้เม็ดเล็กๆอ่ะคือถ้าเม็ดเล็กๆมันเป็นแบบด้านๆก็โอเคใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
อ่ะ เออเออก็โอเค มันเริ่มเริ่มจะเปิด
มันมันเริ่มเป็นแผลเปิดอ่ะ
โอเค
จับดูปุ๊บมันจะเป็นเป็นแสดงว่าแผลมันเปิดอ่ะ
โอเคเออเปิดละ
แล้วต่อไปคือมันจะต้องแบบ
มันก็จะใหญ่อย่างนี้แหละ
ใหญ่กว่านี้
โอเค เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้มันก็จะช่วยได้
แล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดเดียวสองเม็ดเนี่ยเยอะ
เอ่อมันหลายหลายเม็ดเอาโอเค
มันเยอะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ดีที่สุดละ ตัดสินใจ พี่แป๊ดตัดสินใจได้เลย ว่าน่าที่จะเป็นอย่างนี้
เอาตามนั้นนะเพราะว่ายังไง
เอาตามนั้นครับ
ฉันก็ ยังไงฉันก็ต้องรอปรึกษาเธอก่อน
อืม
ว่าเออ เห็นด้วยไหม ยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือฉันฟังเหตุผลของหมอเมื่อเช้าฉันก็ค่อนข้างจะละเอียดนะถามกับหมอหมอเขาก็ยืนอธิบายแล้วก็โอเคโอเค
อืมอืม ดีแล้ว เออดีดี
หมอหมอ กันกันกฤษเนี่ยเหรอ หมอผู้ชายผู้หญิง
หมอจากศิริราชหมอจากศิริราช
หมอมาจากศิริราช
หมอใหญ่
หมอศิริราช
อืมนึกนึกว่าในแพทย์กันกฤษ
เพราะว่าตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย จะไม่มีแต่หมอของชลประทานนะ บางทีก็มีรามาบางทีก็มีศิริราชบางทีก็มีที่อื่น
ก็เท่ากับ
อืม
เพราะที่เพราะว่าที่ดูฉันดูตามป้ายหน้าอกเสื้อเขามีสัญลักษณ์แล้วเขาจะบอกว่าที่ไหน
เป็นอาจารย์หมออะ อืม โอเค ตามนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จากนี้เป็นต้นไป บูสต์เต็มที่ เออ เนาะ มีอะไรก็กินก็กิน แต่พี่แป๊ดก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เราห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องเลือดออก เพราะฉะนั้นขณะนี้เรากำลังจัดการเรื่องของเลือดออก
อืม
เออ โอเค ก็มัน มันจะเกิดอะไร มันก็เกิดไป เราก็ดูแลมันไป
เพราะงั้นเดี๋ยวถ้าวันที่ยี่สิบหกหรือที่เท่าไหร่
ยี่สิบหก นี่ นี่ นี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่อ่ะ นี่มันเพิ่งวันที่สิบหก สิบเจ็ดเอง
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยหมอเขาถามว่าแล้วญาติเนี่ยจะจะจะมาไหมหรือว่าต้องโทรไปตามเขาบอกญาติมาแต่มาสายหน่อย เพราะว่าคงก็คงเหมือนเหมือนก็อยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
เอาอย่างนี้ถ้าวันนี้เนี่ยเราสามารถให้คำตอบเขาได้ น่าจะเร็วกว่าไม่ต้องรอยี่สิบหกกับพี่แป๊ด
อ๋อ เมื่อเช้าก็จำชื่อหมอได้อยู่เมื่อกี้ลืมไปแล้วดูดิ